สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับปาด เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับก็แห่หลั่งไหลเนี่ยเบิ่งไลฟ์สด TikTok กับพี่น้องนะครับ หลังจาก บีบีเพิ่นไลฟ์สดขายสินค้านะครับ แล้วก็มีดาราในวงการเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับนำทีมด้วยพี่น้ำอ่าพีรพัฒน์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คุณแม่ดวงดาวจารุจินดาครับพี่น้องนะครับไผแฟนละครเนี่ยสิรู้จักเล่าดีนะครับ เราก็แสดงมาโดนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับ ที่หลายคนหลายท่านรู้จักกันทั่วประเทศครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาไลฟ์สดเข้ากล้องคือกันนะครับ พี่น้องนะครับ จากนั้นนะคุณพ่อสมรักเนี่ยก็มานำนะครับปาดดังอีหลีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปกดในส่วนของสินค้าเนี่ยเยอะมากนะครับ ล่าสุดทะลุไปห้าล้านบาทครับพี่น้องนะครับ เกิดอย่างขึ้นครับ ปังสุดๆนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของน้องเบสอีกใน TikTok เนี่ยเจ็ดล้านกว่าคนนะครับ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กอีกสองล้านกว่าครับปาก็ไป แปดเก้าล้านเกือบสิบล้านคนครับ พี่น้องนะครับของผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะแห่เข้าไปเบิ่งสั่งสินค้ากันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ตามเป้าทะลุเป้าคือเก่าครับทุกท่านนะครับ คนแห่เข้ามาเบิ่งเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเอาเป็นว่าดังที่สุดในช่วงนี้เลยนะพี่น้องนะครับ ในส่วนของการไลฟ์สดนะครับ ผู้ใดบ่เบิ่งบ่เห็นเนี่ยตกข่าวนะครับ หลายคนหลายท่านเพิ่นก็บอกแบบซี่นะครับ จัง เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าโอ้ยข่อยก็เบิ่งตั้งแต่เริ่มไล่เนี่ยจนจบนะครับ บางคนก็บอกว่าฟินกับผู้ใหญ่บ้านกับน้องเบสสุดๆนะครับ คู่นี้เหมาะสมกันจังเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยคุณพ่อสมรักเหลียวเบิงอยู่เด้อนะครับ บางคนก็แซวครับ หลังจากที่บอสบิ๊กเนี่ยขีดน้ำหอมนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยข่อยมากหลายนะครับ บางท่านก็บอกว่าบ่ต้องเห็นอย่างดอกนั่งไลฟ์สดก็มีแฮงแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าขอพรให้คุณแม่ดวงดาวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงก็มาปาดนะครับน้องเบสแล้วก็บอกว่าแม่ดวงดาวเนี่ยเป็นแม่บุญธรรมนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยปังอีหลีสุดๆเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าฝากน้องบิ๊กด้วยเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่านั่งดูตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกแบบซี่คือกัน อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดเลย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้านี้อร่อยสั่งกินประจำป๊าดก็มีสินค้าเนี่ย หลายอย่างครับพี่น้องที่เอามาแนะนำเอามาขายนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าเหมาะสมกันอยู่นะ สวยมากแล้วก็น่ารักสุดๆ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ย แค่เบิ่งก็สุดยอดแล้วบ่ต้องร้องเพลงดอกนั่งขายของอย่างเดียวก็ได้นะครับ นั่นแหละครับ จังหวะนี่ปังสุดๆนะครับ อันนี้ก็ยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยินดีกับบอสบิ๊ก ยินดีกับน้องเบสนะครับ ยินดีกับ FC โตเกียวเลยเบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้องงานนี่เนี่ยสนั่นอีหลีนะครับ ขายของยามใดเนี่ย โอ้ยขายดับขายดีสปอนเซอร์แล่นม้าเข่าม้าครับทุกท่านนะครับ เอ้าหนุ่มอ๋องก็อยากข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ